ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาไถเช่นเคยนะครับนี่ ก็ไถเสร็จแล้ว ก็ไถเสร็จแล้วครับไถเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็ จะมาบอกนะครับว่า ฤดูกาลนี้ครับเราได้ไปกี่ไร่เนาะเดี๋ยวเราก็มาคุยกันในคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอนอกเรื่องก่อนสักนิดนึงนะครับ นี่ครับผม ทำเสาค้ำหลังคาใหม่นะครับ นี่ก็ใส่แล้วครับ รอบนี้แข็งแรงกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะนี่เห็นไหม แข็งแรงกว่าเดิมนะครับ รอบนี้เพราะว่าผมเชื่อมเลยนี่ เชื่อมเลยนะครับ อันนี้ทำเองนะครับ อาจจะขี้เหร่หน่อยก็มันรถเราเนาะเราจะไปมองจุดนั้นนะครับ เราก็มองว่ามันแข็งแรงนะครับ ใช้ได้นานครับ ตอนนี้เป็นเอารถเชื่อมเลสมาเชื่อมนะครับ นี่ ก็อันนี้ขี้มันไม่หลุดนะครับ มันก็เลยมันจะขี้เหร่ขี้เหร่หน่อย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ นี่ อันนี้ก็ผมเจาะใส่น็อตนะครับ นี่เห็นไหม เจาะใส่น็อตนะครับ นี่ อันนี้เจาะใส่น็อตนะ นี่เห็นไหม ก็แข็งแรงนะครับ แข็งแรงนี่ เห็นไหม ส่วนราวไฟก็ เชื่อมเอานะครับ นี่เชื่อมเอาเลย เชื่อมให้มันอยู่เลยนะครับ ก็ ข้างบนก็ใส่หัวจอยนะครับ เพราะว่า มันก็ต้องใส่แหละเพราะว่าผมไม่ได้ทำไอ้ตรงใส่ที่ใส่น็อตตรงนี้ก็เลยต้องใส่หัวจอยนะครับ เพราะว่า ส่วนไอ้ข้างบนนะถ้าใส่หัวจอยมันก็ใช้ได้นะครับ มันใช้ได้ แต่ว่าข้างล่างผมไม่แนะนำนะครับ ข้างล่าง แต่ข้างบนก็ใส่ได้นะครับ ใส่ได้ มันก็ถือว่า คือมัน ลดการสั่นสะเทือนได้นะครับ นี่ตัวนี้ ลดได้เลยนะลดได้ระดับหนึ่งเลยนี่ เพราะว่ามันแข็งแรงนะครับ มันแข็งแรง ตอนแรกว่าผมว่าจะซื้อของ ช่างบิ๊กแหละผมว่าจะซื้อของช่างบิ๊กแต่ว่า ผมได้ซื้อมาแล้วไง ผมได้ซื้ออันนี้มาก่อนแล้วไง ผมก็เลยดัดแปลงทำเอานะครับ ก็ตอนนี้ก็ดัดได้โอเคนะครับ แข็งแรง สวยงามนะครับ สวยงามนี่ก็ โอเคนะครับ ก็จบไปเนาะเรื่องเสาค้ำหลังคานะครับ ส่วนใครอยากรู้ข้อมูลอะไรก็ คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้ อ่ะก็สำหรับปีนี้นะครับ ปีนี้เนาะ ปีนี้นะครับไถก็ ไถนะครับไถได้ ไถปั่นนะครับไร่ละ480นะครับ ก็ได้984 ไร่นะครับ984 ไร่นะครับไร่ละ480นะครับไร่ละ480 900ได้984 ไร่นะครับ984นะครับรถก็2คัน2คันครึ่งไป2คันครึ่ง36แรงก็ ไม่ค่อยได้ทำงานนะครับคือไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ครับไม่ค่อยได้ไถส่วนมากไถก็จะเป็นของผมนะครับไอของผมกับของพี่ชายผม2คันคือจะไถแค่50 2คันนะครับไถแค่2คัน เพราะว่า36ก็ ไม่ค่อยได้ คือ ไม่ค่อยได้ทำนะเพราะว่ารถมันเก่าแล้วเนาะคือรถมันเล็กด้วยเก่าด้วยก็เลย ไม่ได้เอาช่วยไถนะครับ ก็เลยไถแค่2คันนะครับไถแค่2คันก็ สรุปปีนี้ก็ได้984ไร่นะครับ ไร่ละ480บาทนะครับคิดเอานะครับก็ได้เป็นเงินก็ ถ้ารวมๆเลยนะครับรวมๆไถได้400เอ้ยไถได้900นะครับ984ไร่ไถได้984ไร่ดัน ก็60ชั่วโมงนะครับดัน60ชั่วโมง ก็รวมๆปีนี้ก็ 500,000นะประมาณ 500,000 ประมาณ 500,000นะครับ500,000 500,000ได้อะปีนี้เห็นเงิน 500,000 แน่นอนครับปีนี้ ก็หักค่าน้ำมันไปก็ 120,000 นะครับ 120,000 120,000 ก็ คือน้ำมันมันไม่หมดถึง 120,000 หรอกมันหมดประมาณ 110,000 หน่อยๆเนี่ย 110,000 กว่านี่แหละก็เลยตีไป 120,000 นะครับ ตีไป 120,000 ก็ มันก็เหลืออยู่ประมาณ 300,000 300,000 กว่าบาทนะนั่นเหลือนะครับเหลือแล้วก็ ปีนี้ก็จ่ายงวดรถไป 170,000 นะครับ 170,000 เพราะว่าคันนี้ก็ปีสุดท้ายแล้ว ปีเดือนมีนาก็หมดงวดแล้วครับปีนี้คันนี้หมดแล้วครับก็คือ ทำงานส่งงวดก็โอเคนะครับก็จบไปแล้วคันนี้นะครับคันนี้คันหนึ่งจบไปแล้วเนาะ ก็ คือ จริงๆอะรถผมเสร็จงวดแล้วคือสภาพยังสวยนะเนี่ยสภาพยังดีอยู่นะครับ ก็คือ มันไม่โทรมอะรถผมอะ ก็ทำงานแค่นี้เอง เนี่ย 4,000 ตีไป 4,100 นะครับทำงาน 4,100 ครับทำงานก็ 4,100 ชั่วโมงก็ถือว่ารถไม่โทรมนะครับไม่โทรมนะ นี่ยัง คือยังโอ้ดีทุกอย่างนะครับดีทุกอย่างเลยก็ฟิตทุกอย่างใช้ได้ทุกอย่างโอเคคลัตช์ก็เปลี่ยนไป เพิ่งเปลี่ยนไปปีนี้นะครับเปลี่ยนคลัตช์ก็เปลี่ยนแล้วเนาะ ก็เปลี่ยนไปแล้วครับก็คือ รถก็โอเคนะครับโอเค คือทำงานเสร็จงวดของมันแล้วเนาะมันก็เหมือนทำงานส่งงวดมันเองนั่นแหละ ก็คือปีนี้ก็เงินเหลือๆนะครับปีนี้เงินเหลือเยอะเหลือประมาณ 300,000 กว่าบาทนี่แหละเพราะว่าค่าแรงก็ ผมก็ไม่ได้เอากับแม่ผมเนาะ ก็คือมันรถผมเนาะ ก็คือผมก็ไม่ได้เอากับแม่ผมเยอะหรอกก็คือไม่ได้เอาเลยไม่ให้ก็เอาแม่ไม่ให้ก็ไม่เอานะครับก็ตามนี้นะครับก็ จบไปนะครับสรุปไปก็ได้อยู่ประมาณ 500,000 นะครับตีไปเลยเป็นเงิน 500,000 นะครับเลขกลมๆ 500,000 มันจะมี 500,000 เศษนี่แหละประมาณ 510,000 นี่แหละประมาณนี้แหละมั้งก็ตีปัดไปให้ก็เลขรวมเลขกลมๆก็ 500,000 นะ 500,000 500,000 นี่ ก็วันนี้ก็มาไถสวนมันนะครับสวนมัน ก็ ไถก็ โอเคนะครับสวนมัน ก็จบไปแล้วเนาะ นามันจบไปแล้วนะครับแต่ว่าสวนมันก็ สวนมันก็ยังเหลือนิดๆหน่อยๆนะครับวันนี้ก็มาเก็บงานให้เขานะครับ คือเขาให้มาไถให้ก็คือ ทีมงานรถไถด้วยกันนี่แหละเขาให้มาไถให้นะครับ คือเขาไม่ว่าง ผมก็เลยมาไถนะครับ คือถ้าผมไถอ่ะถ้าติดต่อผ่านผมก็400ไอ204นะครับ แต่ว่าถ้ามาในนามของ ทีมงานรถไถด้วยกันเนี่ย คือผมก็เอาราคาเขานะครับเขาเอา205ผมก็ต้องเอา205เหมือนเขานะครับ นี่ก็คือเวลาเจ้าของนาเขาจ่ายเงินเขาก็ต้องจ่ายผ่าน คนที่รับงานอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้รับงานนะครับ ก็คือทีมงานรถไถด้วยกันนี่แหละเขารับงานมา ผมก็เลย มาไถให้เขานะครับ เพราะว่า เขาไม่ว่างนะครับ นี่ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ผมก็มาบอกนะครับ มาบอกว่า มันได้เท่านั้นเท่านี้นะครับ ก็คือบางคนก็ถามว่าคุ้มไหมออกรถไถมาก็ มันแล้วแต่งานนะครับ ถ้ารถคันเดียวอ่ะ300ไร่นี่ได้อยู่นะ คุ้มแน่นอนนะครับ300ไร่คุ้มแน่นอน ก็ คุณออกมา ไถไร่ละ250ใช่ไหม ก็ได้ถ้าได้ประมาณ300กว่าไร่นี่คุณก็ได้เงินแล้วประมาณ150,000เนี่ย150,000คุณก็ส่งงวดไปสิครับแสนแสนหน่อยๆส่งงวดไปแสนหน่อยๆมันก็เหลือนะครับ ค่าน้ำมันเนี่ยก็เหมือนเงินเรานี่แหละ เงินเราเราก็ต้องเอาส่งงวดอยู่แล้ว มันก็ เงินเราเนาะ ก็คือ ค่าน้ำมันเนี่ยคือแม่ผม ต้องเตรียมเงินไว้ก่อนนะครับ เตรียมเงินไว้ก่อนนะ คือผมจะไม่ได้เก็บค่าไถแล้วมันซื้อน้ำมันนะไม่ใช่นะครับ ก็คือผมให้เซ็นได้นะครับรถผมให้เซ็นได้ ไถไร่ละไถปัดไร่ละ408ก็เซ็นได้นะเซ็นได้ ก็แล้วแต่ ถ้าคนมี คุณก็เอามาจ่าย ถ้าคุณไม่มีคุณก็เอาไว้ก่อนก็ได้ หรือรอเกี่ยวข้าวเสร็จก็ได้ครับ ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ เพราะว่า รถผมมันก็ส่งงวด คือเงินค่าไถเนี่ยก็คือเราก็ต้องเอามาส่งงวดอยู่แล้วนะครับ คือเราผมไม่ได้เอาไปใช้อย่างอื่นนะครับ ก็คือผมเอามาส่งงวด ส่งงวดก็ ผมส่งงวดเดือนมีนานะครับ เดือนมีนาก็ไถเสร็จพอดีนะครับ เก็บเงินได้พอดี เกี่ยวข้าวเสร็จพอดี ก็ เก็บเงินมาทั้งหมดเลย ก็ส่งงวดพอดีครับ คือเราไม่ได้เอาไปใช้ในจุดอื่นอยู่แล้วครับ ส่วนเงินนี้ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ เอ้ยเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่าบอกให้ฟังเดี๋ยวผมจะมาเล่าบอกนะครับ คือเรื่องรถไถนี่แหละ คือรถไถหลายๆคันนี่แหละ คือบางคนก็ถามผมว่า ช่วยแนะนำหน่อยว่า เอาคันไหนดีค่ายไหนดีมัน คือเดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่า คือมันแนะนำไม่ได้ คือเรื่องอย่างเงี้ย มันแนะนำไม่ได้นะครับ มันอยู่ที่ความชอบนะความชอบ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ หลายคนหลายความคิดนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนเนี่ยส่วนไฟราวไฟเนี่ยใครอยากรู้ก็ คอมเมนต์ได้คอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายนะครับ